บริษัทตั้งหวังเจ๊งเปิดรับพนักงานใหม่ครับ คนแรกเชิญมาสัมภาษณ์งานได้เลย
สวัสดีครับท่านประธาน
อ้าว สวัสดีหนุ่ม ชื่ออะไรอะเรา
อ๋อ ชื่อสมชายครับ
แล้วนามสกุลล่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า ขายก๋วยเตี๋ยวขายดีไหมล่ะไอ้บ้า นี่นามสกุลมึงจริงเหรอ
ใช่ครับ
และเป็นคนที่ไหนอะจังหวัดอะไร
อ๋อ เป็นคนค้อนคนค้อน
คอนซี่ธรรมราช
ขอนแก่น
อ่ะ เตรียมรูปถ่ายสองนิ้วมาไหม
อ๋อ ถ่ายมาแล้วครับ อยู่ในโทรศัพท์ครับ
ไหนล่ะ ลองเอามาดูดิ
นี่ครับ
นี่แหละดีเลยสองนิ้วแอปเบลดีว่ะโอ้ยสมชาย กูหมายถึงขนาดรูปมาสองนิ้ว ไม่ใช่ให้มึงชูสองนิ้ว ไปไปไปกลับไปถ่ายมาใหม่ก่อนเลยเฮ้ยคนแรกก็ปวดหัวเลยกูอ้าวสวัสดีครับ มาสมัครงานใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับ
กูอยู่ทางนี้
อ๋อโทษทีสวัสดีครับ
โอ้ตาบอดอีก
ผมขอสมัครงานหน่อยครับช่วยรับผมเข้าทีผมตกงานให้ผมกราบตีนก็ยอม
เดี๋ยวนี่หัวกู
อ๋อโทษทีโทษทีครับ
อ่าชื่ออะไรแนะนำ